สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ อยากจะบอกอยากจะกล่าวนะคะ ให้กับคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณน่าจะอยู่ในจุดที่ อืม จะบอกว่าเป็นอะไรที่มันเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะ แต่บางคนณเวลานี้หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะอยู่ในจุดที่กำลังอยากที่จะค้นหาสิ่งที่ใช่ ทั้งๆที่ณเวลานี้คุณอาจจะมีงานประจำที่ สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้แล้ว ใช้ชีวิตได้อย่างแฮปปี้มีความสุขแล้ว แต่หน่อยอ่ะคิดว่าคุณกำลังอยากที่จะหาหนทาง อยากที่จะลองทำอะไรใหม่ๆ เพราะคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยหยุดนิ่งอยู่กับที่ค่ะ ค่อนข้างที่จะชอบใช้เวลาไปกับการที่ทำอะไรใหม่ๆนะคะ อยากที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะ อยากที่จะเป็นอิสระ ทั้งๆที่ปัจจุบันนี้คุณอาจจะมีงานประจำอยู่แล้วนะคะ ที่มีกฎเกณฑ์ มีกฎ มีเวลาในการที่จะฟิกชีวิตของคุณ แต่คุณก็ยังอยากที่จะหาสิ่งที่เรียกว่ามาทำ มาปลดพันธนาการภายในใจของตัวเองนะคะ บางคนก็อาจจะทำงานเกี่ยวกับทางโลกออนไลน์นะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ต้องยอมรับเลยว่าโลกออนไลน์เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ในการทำงานหาเงินมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ แต่ว่าหลังจากเนี้ยนะคะ หน่อยมีความรู้สึกว่า เพราะว่าไพ่สองใบเนี้ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากเลย อดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่าฉันก็อยู่อย่างนี้ของฉัน หมายถึงว่าในพื้นที่ของตัวเองอะนะคะ introvert หรือว่าเป็นพวกที่มีเพื่อนน้อยนะคะ ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนเนี้ยคุณกำลังจะกระเทาะเปลือกของตัวเอง เพราะคุณมีความรู้สึกว่าถ้าเรายังอยู่จุดเนี้ยนะคะ มันจะทำให้เราอะไม่ได้ทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำในเรื่องอื่นๆ เพราะฉะนั้นณเวลานี้หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณกำลังตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากพื้นที่เซฟโซนของตัวเอง เพราะสิ่งที่คุณจะทำหลังจากนี้บางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าต้องได้พบเจอ ต้องได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นๆบ้างแล้ว บางคนอาจจะมากกว่านั้นเลยก็คือทำงานประจำแล้วเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่เส้นทางที่เราจะพาเราไปสู่จุดหมายปลายทาง หรือมันอาจจะเป็นเส้นทางที่รู้สึกว่าถ้าทำอยู่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช้ความสามารถในการที่จะพัฒนาตัวเอง เพราะฉะนั้นณเวลาเนี้ยคุณอาจอยากที่จะออกจากจุดเดิมๆ พื้นที่เดิมๆ แล้วออกไปหาสิ่งใหม่ๆ นะคะ เพราะต้องบอกก่อนว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้มันมีหลายแบบ บางคนก็อยู่ในจุดที่มีมีเงินมากพอ มีเงินเก็บมากพอและเริ่มที่จะอยากออกมาหาอะไรใหม่ๆทำ การลงทุนระยะยาว อยากที่จะมีอิสระ อยากที่จะทำเกี่ยวกับการเดินทาง การได้ทำอะไรที่เหมือนกับเป็นการเปิดโลกของตัวเอง แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือยังออกจากพื้นที่จุดเดิมไม่ได้ เพราะว่ามีพันธะภาระนะคะ หน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ คุณก็แค่กำลังอยากที่จะทำอะไรเพิ่มเติม เพื่อที่จะสนองนีดของตัวเองอะนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณจะไม่จับเจ่าอยู่กับที่แล้วนะคะ คุณจะต้องออกไปหาสิ่งที่เรียกว่าเป็นความสุขของตัวเองแล้วอะ เพราะคนเราบางทีการที่เราได้รับผิดชอบอะไรบางอย่าง แล้วถ้าสมมุติว่ามันเป็นสิ่งที่คุณชอบทำไปได้เรื่อยๆอะคุณโชคดีมากๆ แต่หน่อยก็เชื่อว่าก็ยังมีคนอีกมากมายที่รู้สึกว่าสิ่งที่ได้ทำสิ่งที่เรียนมาเนี่ย พอทำแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ มันยังไม่ตอบโจทย์ความสุข มันยังไม่สามารถที่จะเติมเต็มความต้องการอะไรบางอย่างในชีวิตของเราได้ เพราะฉะนั้นณเวลานี้นะคะ สิ่งที่คุณจะทำเลยก็คือบางคนอาจจะคิดที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศ บางคนกำลังคิดที่จะอยากที่จะกลับไปสู่ภูมิลำเนาของตัวเอง เพราะรู้สึกว่าณเวลาเนี้ยทำมามากพอละ ออกมาทำงานไกลบ้านมามากพอละ ถึงเวลาที่เราต้องกลับไปอยู่ในพื้นที่ที่เรารู้สึกปลอดภัย และก็ลงทุนหรือทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำสักที หรือบางคนนะคะ อาจจะอยู่ในจุดที่เรียกว่ากำลังคิดบางคนนะคะ อยากที่จะมีบุตร เพราะว่าทำมามากพอแล้ว มีเงินพร้อมแล้ว คืออย่างที่เขาบอกว่าจงมีบุตรเมื่อพร้อมนะคะ เพราะฉะนั้นณเวลานี้คุณอาจจะกำลังอยู่ในจุดที่อยากที่จะสร้างครอบครัวเติมเต็มให้กับตัวคุณเองและกับคนที่คุณรัก ในการที่จะอยากมีบุตรมีลูกมีการไปหาลูกหลานบริวารหรือการมีนะคะการตั้งครรภ์อะไรอย่างเงี้ยก็มีความเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นนะคะคนที่เข้ามาดูคลิปนี้หลากหลายมากๆ แต่ประเด็นหลักประเด็นสำคัญนะคะในในคลิปนี้เลยก็คือ คุณกำลังที่จะมีเส้นทางในการที่จะพาตัวเองไปสู่ความสุข เป็นเส้นทางที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าสามารถที่จะเติมเต็มความต้องการลึกๆภายในใจของตัวคุณได้นะคะ อันนี้ก็คือตัวตนของคุณนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะใช้ไพ่อืมไพ่พระพิฆเนศอันนี้ดีกว่า มาขยายให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์นะคะ มาแนะนำบอกกล่าวดีกว่านะคะ อันนี้เป็นไพ่ที่แบบเก็บไว้ในหิ้งเลยนะคะ เพราะว่า นานๆใช้ที เก็บไว้ในหิ้งเลย อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์นะคะ มีสิ่งไหนที่อยากที่จะบอกจะกล่าวนะคะ ให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ เหมือนกับบางคน เหมือนไปขอพร นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์แล้วคุณเหมือนเหมือนกับบางทีอ่ะ อย่างที่หน่อยบอกคุณอยู่ในจุดที่ณเวลาเนี้ยกำลังอยากที่จะหาเส้นทางอะไรเพิ่มเติมหรือหาเส้นทางใหม่ที่จะเป็นการตอบสนองสนองนีดของคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นหน่อยก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะตั้งต้นด้วยการที่ อืม ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ของคุณว่า อ่า ประมาณว่า สิ่งที่ลูกจะทำหลังจากนี้ขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้ธุรกิจที่ลูกกำลังจะดำเนินการ ขอให้ไปในทิศทางที่ดีนะคะ ขอให้สิ่งที่ลูกกำลังจะ อ่า ทำลงมือนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ อ่า สามารถที่จะต่อยอดนะคะ ให้กับ คุณ แล้วก็สามารถที่จะทำให้เกิดความสุขในชีวิต เนี่ย หน่อยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์มาการันตีแล้วค่ะ ต้องบอกเลยว่าสามใบเนี้ยดีมากๆนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะอธิบายให้ฟังนะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ คุณดูนี่ achievement ความสำเร็จ blessing พรนะคะ เหมือนกับ เหมือนกับ หน่อยพูดแล้วหน่อยก็ตื่นเต้น หน่อยพูดมาว่าคุณกำลังอยากที่จะ หาหนทางในการสร้างความสุข ของตัวเอง อาจจะเป็นหนทางที่สอง สาม สี่ หรือออกมาจากที่เก่า แล้วเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ คุณอาจจะอยู่ในจุดที่หาความมั่นใจให้กับตัวเองโดยการที่ไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ ขอพร ขอฤกษ์ ขอยาม หรืออะไรก็แล้วแต่ด้วยความเพื่อความสบายใจของคุณ คุณดูนี่สิคะ ความสำเร็จ พรอันประเสริฐ แล้วก็ ความเจริญรุ่งเรือง โอ้โห ถ้าหน่อยไม่กดกระดิ่งนะ คือแบบว่า คืออย่างนี้ค่ะ หน่อยมีความรู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์มาบอกมาการันตีให้กับคุณเลยว่าคุณน่ะ นะคะ จะได้รับพรที่คุณขอโดยไม่เกินกรรมนะคะ หน่อยต้องย้ำเอาไว้ สมมุติว่าเรากำลังอยากที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณอาจจะไม่มีความถนัด แต่ว่าคุณรู้สึกว่ามันจะเป็นเส้นทางที่จะนำพาคุณไปสู่ความสุข ความอุดมสมบูรณ์น่ะ ขอให้คุณเริ่มต้นได้เลย โดยการที่จงเชื่อในสัญชาตญาณ จิตวิญญาณของตัวคุณเองว่าคุณน่ะมีความสามารถมากแค่ไหน นะคะ เพราะว่าหน่อยมีความรู้สึกว่าท่านเหมือนจะคอยเหมือนกับคอยดูคุณอยู่ห่างๆอะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์จะไม่เข้าจะไม่เข้ามาก้าวล่วง นะคะ สิ่งสิ่งใดนะคะ แต่ว่าบางครั้ง คุณอาจจะได้เห็น ความช่วยเหลือ ทรายบางอย่าง การปิ๊งแวบอะไรบางอย่าง หรืออยู่ดีๆได้ได้ค้นพบนะคะ คนที่อยู่ดีๆก็ได้เจอคลิปของผู้เชี่ยวชาญด้านนู้นด้านนี้ คุณไม่ต้องกลัวค่ะ ความสำเร็จครั้งนี้นะคะ คุณจะมีเขาเรียกว่ากัลยาณมิตร หรือสังคม หรือสิ่งที่จะเรียกว่าเป็นสิ่งที่คู่บุญคู่บารมีกับคุณน่ะ บางคนอาจจะลงเรียนอะไรเพิ่มเติม และได้ค้นเจอคู่ เขาเรียกว่าคู่ขา เอ้อ เขาเรียกว่าอะไร คู่ค้า คู่ธุรกิจ หรือเหมือนกับเป็นการรู้จักกันแล้วทำให้เกิดการต่อยอดอะไรกันได้อะนะคะ เพราะหน่อยมีความรู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกคุณว่าในเส้นทางของคุณหลังจากนี้คุณจะไม่มีความโดดเดี่ยวแน่นอน เพราะสิ่งที่คุณทำน่ะนะคะ สิ่งดีๆที่คุณทำ สิ่งดีๆที่คุณปฏิบัตินะคะ พรอันประเสริฐกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ และที่สำคัญก็คือขอให้คุณจงจดบันทึก หน่อยมีความรู้สึกว่าการที่เราเนี่ยบันทึกอะไรลงไปบ่อยๆบ่อยๆ ในเรื่องของเป้าหมายของตัวเอง ในเรื่องของสิ่งที่ตัวเองต้องทำ หรือทำเป็นตารางบันทึกความสำเร็จนะคะ ว่าเส้นทางของเราหลังจากเนี้ยเราเขียนเป้าหมายเอาไว้ว่า สมมุติว่าปีหน้าเราต้องมีบ้านเป็นของตัวเอง สมมุตินะคะ คุณก็วางเป้าหมายเอาไว้เลยว่าหลังจากนี้คุณจะทำอะไรบ้าง วางแผนเอาไว้นะคะ แล้วก็เดินไปตามเส้นทางนั้นนะคะ พอคุณทำสำเร็จแล้วอยากให้คุณบันทึกจดเอาไว้ว่าคุณน่ะทำอะไรมาถึงขั้นไหนแล้วนะคะ สามารถที่จะทำขั้นตอนนี้ออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วทำให้เราเนี่ยมีความสุขระหว่างทาง ก็ให้คุณจดบันทึกเอาไว้นะคะ เพื่อที่เหมือนจะเป็นการที่จะเป็นเหมือนน้ำหล่อเลี้ยง ให้เส้นทางชีวิตหลังจากนี้ให้คุณเกิดความไม่ย่อท้อ เพราะบางครั้งมันต้องได้พบเจออุปสรรคปัญหาแน่นอน แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกคุณว่าหลังจากนี้ในเส้นทางชีวิตของคุณ คุณจะ คุณจะได้พบกับหนทางซึ่งบางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าความมหัศจรรย์ สิ่งที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนนะคะ เพราะหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณกำลังจะได้รับการปกป้องคุ้มครอง การ การได้รับพร การ การได้รับการนำพาไปในทางที่จะพาคุณไปสู่เป้าหมายที่คุณหวังไว้และเคยคาดการไว้ เพราะว่าในจิตใจลึกๆของคุณนะ เอาจริงๆแล้วทำมาทุกอย่างไม่ใช่แค่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อคนที่เรารัก เพื่อคนรอบข้าง ตัวเองอิ่มก็อยากให้คนอื่นได้อิ่มด้วย คนอื่น เอ่อ ตัวเองมีความสุขก็อยากให้คนอื่นมีความสุขด้วย เพราะฉะนั้นทุกๆอย่างมันกำลังจะ สะท้อนย้อนกลับมาหาคุณ ให้คุณเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จนะคะ ได้กินอิ่มนอนหลับนะคะ มีความสุข แล้วก็ไม่ต้องรู้สึกระแวงว่าคนอื่นๆนะคะ จะต้องแบบ เจออุปสรรคปัญหาอะไร จงปล่อยให้เขาได้ใช้ชีวิตของเขาไป แต่ว่าคุณก็ยังจะนะคะ เหมือนหน่อยก็มีความรู้สึกว่ายังไงคุณก็ช่วยเหลือเขาแน่นอน ถึงปากจะบ่น ถึงปากจะแบบว่า จ้ำจี้จ้ำไชอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วคุณก็รู้สึกว่าก็ในเมื่อเรามีมากพอ ในเมื่อเรามีเหลือเฟือ เราก็ให้เขาไป ก็แค่นั้นเอง มันก็เลยเหมือนกับยิ่งกลายเป็นสิ่งที่คุณยิ่งให้คุณยิ่งได้อะนะคะ นี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์มาการันตีนะคะ ในเส้นทางที่คุณกำลังคิดและตัดสินใจอยากที่จะลงมือ ทำอะไรบางอย่าง เส้นทางชีวิตของคุณหลังจากนี้นะคะ หากเริ่มนับหนึ่งใหม่ ขอให้ไปถึงเส้นชัยอย่างมีความสุข หากไม่ใช่การเริ่มนับหนึ่งหนึ่งใหม่ แต่เป็นการต่อยอดอะไรบางอย่าง ก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ได้พบเจอนะคะ คู่ค้า กัลยาณมิตรที่ดี สังคมที่ดี และที่สำคัญก็คือ ขอให้มีความพราว ความภูมิใจในตัวเองนะคะ จิตวิญญาณของตัวเอง ความคิดการตัดสินใจของตัวเอง เพราะคุณคือคนที่แข็งแกร่งมากๆค่ะ กว่าจะมายืนอยู่จุดนี้ได้นะคะ คุณคือคนที่แข็งแกร่ง ทั้งอ่อน ทั้งอ่อน ทั้งแข็ง นะคะ ทั้งเป็นคนที่เด็ดเดี่ยว นะคะ ตัดสินใจโชะเชะ ทั้งเป็นคนที่อ่อนโยนนะคะ รักน้ำรักปลารักซากุระนะคะ คุณเป็นมาหมดแล้วค่ะ ประสบการณ์ที่ผ่านมาสอนให้คุณรู้ว่า สิ่งไหนที่คุณควรจะลด สิ่งไหนที่คุณควรจะเพิ่ม และสิ่งไหนที่คุณควรจะ คุณควรจะทำต่อไป เอาเป็นว่านะคะ หากใครฟังมาจนถึงตอนท้ายนี้ขอให้พิมพ์คำว่า ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เห็นไหม อุดมสมบูรณ์พูนสุขเลย น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ โอเคค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย